สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกันค่ะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงที่ดาวพระราหูจะมีการย้ายออกจากภพเรือนมรณะของท่านเล็งลัคนาสู่ภพเรือนปัตตนิในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในจุดดาวตั้งรับนะคะ แล้วก็เป็นการพยากรณ์สำหรับดาวราหูเท่านั้นค่ะ เพราะนั้นดาวราหูที่ยกมาอยู่ในภพเรือนนี้ 1 ปีครึ่งจะส่งผลอย่างไรต่อท่านบ้าง ราหูเป็นดาวธาตุลม เป็นดาวที่มีลักษณะของความแปรปรวน ผันผวน รุนแรงนะคะ หรือว่าบางครั้งก็อาจจะเป็นการผกผันพลิกผันของดวงชะตาค่ะดาวราหูของชาวราศีกันเป็นดาวเจ้าเรือนอริ เมื่อมาเล็งลัคนาของท่าน ปัญหามักจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องของคู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง คู่ค้า คู่สัญญา คู่หุ้นส่วน คู่คดีความต่างๆค่ะ เขาจะยกมาเล็งกับตำแหน่งบ้านของดาวพระพุธนะคะ ซึ่งถือว่าก็เป็นจุดของศัตรู เพราะเป็นคู่ศัตรูกันนั่นเองค่ะ ทีนี้ชาวลัคนาราศีกันมีสิ่งที่ต้องระวังหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำพันธสัญญานิติกรรมต่างๆทางด้านกฎหมาย จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกได้ ปัญหามักจะเกิดขึ้นกับเรื่องของคู่ค้า รวมถึงคู่ครองของท่านด้วย เมื่อราหูยกมาจะเกิดความเครียดเล็งมายังดวงชะตาของท่าน ความเครียดต่างๆนี้เรียกว่าเป็นจุดที่พินทุบาทนะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังควบคุมในเรื่องของภาวะอารมณ์ของท่านด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเครียดระหว่างตัวท่าน แล้วก็คู่ครองคนรักมักจะเกิดขึ้น การมีมือที่3มักจะเกิดขึ้น การต้องอยู่ห่างไกลกันห่างเหินกัน การจะต้องมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวราหูยกมาเล็งลัคนาของชาวราศีกันระวังเรื่องของความใส่ใจระยะห่างเวลาที่มีให้กันน้อยลง หรืออุปสรรคปัญหาเรื่องของสุขภาพของคู่ครอง จะมาเป็นปัญหาส่งผลให้เกิดความเครียดเกี่ยวกับท่านได้ค่ะ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวตั้งรับต่างๆ มาดูกันนะคะว่าจะเจอกับปัญหาเรื่องใดบ้าง มาไล่จากดาวดวงแรกค่ะ ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วท่านเป็นชาวลัคนาราศีกัน และมีตำแหน่งดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีมีน ราศีนี้ถือว่าเป็นราศีธาตุน้ำนะคะและดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชค่ะ เอาตำแหน่งดาวอาทิตย์โดดๆก่อนนะคะ ตั้งแต่ที่เจ้าชะตาเกิดมานั้น มักจะมีเรื่องอะไรพลิกผันในดวงชะตาตลอดค่ะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีคู่ครองที่เกิดขึ้นแบบเป็นประเภทของการแต่งงานแบบที่ไม่ได้วางแผนไว้หรือว่า อยู่ๆก็เกิดตั้งท้องหรือแต่งงานเลยเหล่านี้นะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางไกลแล้วได้พบเจอคู่ มีเกณฑ์ของคู่ที่มีความต่าง ต่างชาติต่างศาสนาต่างๆ เหล่านี้มักจะเกิดขึ้นค่ะ ชีวิตมักพบเจอกับความพลิกผันเพราะอาทิตย์ของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเมื่อมาเล็งดวงชะตาของท่านมักพบเจอกับอะไรที่เปลี่ยนแปลงแปลกๆอยู่เสมอในพื้นดวงชะตาเดิมค่ะ ทีนี้พอดาวพระราหูเขายกมาในวันที่ 17 ตุลา ราหูและอาทิตย์เกิดเป็นสุริยคราสค่ะ และในจุดนี้ต้องบอกว่าท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเลิกรากับคู่ครองคนรัก การที่จะมีเรื่องบาดหมางบาดใจกันได้ค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นผันผวนระวังภาวะอารมณ์ของตัวท่านเอง แล้วก็ของคู่ครอง ระวังมีเหตุบางอย่างที่จะทำให้เกิดเรื่องของปากเสียง หรือเกิดเรื่องของมือที่3 การทะเลาะกัน แล้วก็ระวังในเรื่องของนิติกรรมสัญญาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นแต่เวลาที่ดาวเขาให้คุณต่อดวงชะตา เพราะว่าอาทิตย์เขาก็ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ เขาก็จะให้คุณในลักษณะของอะไรที่เป็นโชคลาภใหญ่ๆ โชคลาภแปลกๆ โชคลาภที่มักเกิดขึ้น เจ้าชะตาไม่ได้วางแผนเอาไว้เหล่านี้นะคะ หรือว่าอาจมีการย้ายที่ย้ายถิ่น การโยกย้าย การเปลี่ยนถิ่นฐาน ถิ่นที่อยู่สำหรับท่านที่มีดาวอาทิตย์ตั้งรับในภพเรือนนี้ค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพระจันทร์ตั้งรับอยู่ในราศีมีนนะคะ ดาวพระจันทร์ของท่านได้ตำแหน่งทีวีโชค ในพื้นดวงชะตาเดิมเมื่อดาวพระจันทร์เขาเล็งมายังลัคนา เล็งมายังบ้านดาวพุธก็ถือว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับลาภผลผลประโยชน์หรือว่าเจ้าชะตานั้นมักได้รับการยอมรับจากเรื่องของการทำอะไรเกี่ยวข้องกับการมีหุ้นส่วนต่างๆ หรือว่าแต่งงานแล้วรวยอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจันทร์เป็นเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ในบ้านของดาวราหูนะคะ แต่ชีวิตก็ยังพบเจอกับความผกผันค่ะ ในพื้นดวงชะตาเดิมที่มีดาวจันทร์ท่านมักจะมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ครองคนรัก คู่ครองคนรักมักให้ความใส่ใจเอ็นดูท่านทีนี้พอราหูเขายกเข้ามา เขาเกิดเป็นจันทรคราสหรือเรียกว่าราหูอมจันทร์นะคะ ระวังเรื่องของการสูญเสียการเงินผลประโยชน์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ เรื่องของสัญญานิติกรรม หรือว่าเรื่องของคู่ครองต่างๆ ระวังจะเกิดมือที่3เกิดขึ้น ระวังผู้หญิงที่จะเข้ามาทำให้เกิดเรื่องราวที่เป็นความเดือดร้อนหรือเกิดการยุยงเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านค่ะ การทำสัญญาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ค้าหุ้นส่วน ระวังก่อหนี้ค่ะ เมื่อเกิดหนี้สินในลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของหนี้สินที่อาจจะทั้งโดนหลอกก็ได้ เพราะว่าราหูเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ หรือว่าอาจจะเกิดหนี้สินเกินตัวในการบริหารจัดการธุรกิจของตัวท่านเองค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่ต้องระวังนะคะ แต่ดวงดาวในดีมีเสียในเสียมีดีค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้มีจุดแย่ทั้งหมดเวลาที่ดาวมาให้คุณดาวเจ้าเรือนลาภะนี้จะส่งเสริมให้เจ้าชะตามักมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นก็ใช้วาทศิลป์ของท่านให้ถูกต้องในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตการประกอบสัมมาอาชีพของท่านกันด้วยนะคะ ทีนี้ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวอังคารตั้งรับในราศีมีนค่ะดาวอังคารของท่านถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวพระราหูนะคะเพราะฉะนั้นจะมีความเข้ากันได้อย่างดีค่ะและอังคารก็เป็นดาวที่ได้มาตรฐานดาวเรียกว่าจุลจักร เหนื่อยหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองอาจจะมีการทำอะไรที่เกิดการตัดสินใจเร็วทำอะไรแบบรวดเร็วเกิดขึ้นได้หรือว่าการโยกย้ายการเดินทางการย้ายที่ย้ายถิ่นต่างๆส่งผลให้เจ้าชะตาจะต้องแอคทีฟช่วยเหลือตัวเองแล้วถึงจะพบเจอกับความสำเร็จในพื้นดวงชะตาเดิมค่ะหรือว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ได้พบเจอเพื่อนมาเป็นคู่การเดินทางมักนำพาให้พบเจอกับเรื่องของพันธสัญญาการทำงานต่างๆเจอคู่ค้าหุ้นส่วนมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ครองคนรักเมื่อราหูเขายกเข้ามา อังคารเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะราหูเขายกเข้ามาในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นทั้งเรื่องดีก็ได้แล้วก็เรื่องที่ต้องระมัดระวังก็ได้ค่ะเพราะนั้นชาวลัคนาราศีกันดิฉันมองว่าสำหรับท่านที่มีพื้นดวงชะตาที่มีดาวอังคารตั้งรับมักจะต้องมีเรื่องของ การสู้หรือว่าการเริ่มตั้งต้นอะไรใหม่นะคะแต่ท่านก็จะสามารถทำได้สำเร็จค่ะหรือบางคนก็มีเกณฑ์ของการพลัดที่พลัดถิ่นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่อยู่การเปลี่ยนแปลงที่ทำงานบางท่านมีเกณฑ์โยกย้ายไปถึงต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลเลยล่ะค่ะดวงชะตานี้ถึงจะถือว่าทำให้เกิดความมั่นคงเกิดในเรื่องของการทำอะไรแล้วได้ดิบได้ดีนะคะและท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่เป็นงานเบื้องหลังต่างๆนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้ดีท่านใดที่อยู่ทางด้านของงานการบันเทิงต่างๆสามารถทำได้ดีแล้วก็ประสบผลสำเร็จได้ดีค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพระพุธตั้งรับอยู่ในราศีมีนดาวพระพุธในจุดนี้เป็นจุดที่อ่อนกำลังที่สุดเพราะว่าได้ตำแหน่งทั้งประเกษตรแล้วก็ได้ทั้งตำแหน่งนิดด้วยแสดงว่าพื้นดวงชะตาเดิมของท่านท่านเป็นคนที่ มักมีคู่ที่ด้อยกว่าท่านมากๆหรือว่ามีคู่เกเรหรือมีเกณฑ์ว่าการทำสัญญาที่มีคู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆท่านมักจะถูกหลอกถูกโกงอยู่เสมอนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการทำอะไรแล้วไม่สามารถที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองได้ส่งผลให้เจ้าชะตา มีกำลังของดาวตัวตนที่อ่อนมากๆนะคะแล้วก็ส่งผลในเรื่องของการงานด้วยเพราะพุธก็เป็นเจ้าเรือนการงานนะคะทีนี้จุดเนี้ยไม่แนะนำให้ทำอะไรที่เป็นเรื่องของการมีหุ้นส่วนมีคู่ค้าหรือการลงทุนกับคู่ครองคนรักมักมีปากเสียงต่อกันค่ะวันที่17ตุลาคมพอดาวพระราหูเขายกมาเขาเป็นดาวคู่ศัตรูเลยค่ะเล็งกับบ้านดาวพุธแล้วดาวพุธก็มากลุ่มร่วมด้วยในพื้นลัคนาเดิมแบบนี้ ต้องบอกว่าระวังโดนหักหลังถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการงานหรือหากมีการทำพันธสัญญาต่างๆมีการทำธุรกิจการค้าการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคดีความต่างๆระมัดระวังให้มากๆค่ะเพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่ดวงชะตาทั้งตลอดช่วง1ปีครึ่งที่ดาวราหูอยู่ในภพเรือนนี้จะพบเจอกับเรื่องของการเสียเงินเสียทองพบเจอกับเรื่องของคนที่หักหลังท่านอยู่ตลอดนะคะแล้วตัวท่านก็พื้นฐานเดิมเป็นคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจอยู่แล้วจะทำให้เจ้าชะตานั้นเกิดเรื่องของการต้องยอมรับกับผลที่สูญเสียมาหรือมีเกณฑ์เดือดร้อนกับเรื่องการเข้าไปยุ่งของคนอื่นเรื่องของคนอื่นสิ่งอื่นการที่เข้าไป ยอมรับอะไรแทนเขาหรือว่าอยู่ๆเข้าไปโดยเหตุบังเอิญนะคะคนอื่นเขามีปัญหากันแล้วตัวท่านแค่เข้าไปรับรู้แต่กลายเป็นว่าไปมีชื่ออยู่ในคดีความนั้นทำให้ตัวท่านนั้นต้องเดือดร้อนไปด้วยลักษณะต่างๆเหล่านี้ต้องระมัดระวังค่ะแล้วก็ระวังคู่ครองของท่านด้วยในการทำพันธสัญญาต่างๆมีเกณฑ์จะถูกหลอกถูกโกงแล้วเดือดร้อนมาถึงตัวท่านด้วยนั่นเองค่ะ ในช่วงระยะที่ราหูเล็งลักนะคะต้องบอกว่าพินทุบาทแบบนี้ชาวลัคนาราศีกันจะเกิดความเครียดมากๆจะเกิดความคิดมากจะเกิดความลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของคู่หรือว่าบางคนอาจจะจับจดในเรื่องของคู่แนะนำเลยนะคะเพราะว่ายังมีดาวพฤหัสที่เขาได้ตำแหน่งราชาโชคถึงแม้จะอยู่ในภพมรณะแอคทีฟตัวเองแล้วก็ผลักดันตัวเองให้เยอะๆหน่อยนะคะดาว3ดวงเขาสลับเรือนกันค่ะขอพูดถึงตำแหน่งนี้นะคะเพราะว่าเมื่อดาวตัวตนอ่อนสำหรับดาวพระพุธนะคะเขามีดาวเสาร์ดาวราหูดาวพฤหัสที่เขาเรียงกันอยู่3เรือนนะคะก็ยังคงส่งผลดีเพราะว่าทุกคลิปดิฉันจะบอกเสมอว่า สำหรับชาวลัคนาราศีกันท่านอยู่นิ่งไม่ได้ท่านจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนโต๊ะทำงานเปลี่ยนที่ทำงานหรือว่าการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองใหม่เปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเหล่านี้จะส่งผลแก้เคล็ดไปได้ระดับหนึ่งนะคะแล้วก็จะทำให้ตัวท่านนั้นเพิ่มศักยภาพในตัวเองได้แล้วก็แนะนำว่าเมื่อดาวอ่อนกำลังเสริมทักษะเสริมองค์ความรู้เพื่อประกอบให้ตัวเองมีความเชื่อมั่นในทิศทางที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ทีนี้สำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพระพฤหัสนะคะ อยู่ในภพเรือนนี้ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตรโดยพื้นฐานดวงชะตาเดิมมีเกณฑ์ที่จะมีคู่ครองที่คอยส่งเสริม มีเกณฑ์มีคู่ดีคู่สติปัญญา จะทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่คดีความต่างๆลุล่วงไปได้ด้วยดีในพื้นดวงชะตาเดิมค่ะ ทีนี้พอราหูเขายกมาเขามากุมร่วมพฤหัสเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรมนะคะ ก็จะเป็นดาวที่ยื้อยุดฉุดกันไป แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่ค่ะ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนิของท่าน ทีนี้พอเขายกมาเจอกันก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังก่อนคือ ปัญหาของคนในบ้าน ปัญหาของคู่ครองคนรัก ปัญหาเกี่ยวกับการต้องซ่อมบ้านซ่อมรถ ปัญหาในบ้านเรือนของท่านมักจะเกิดขึ้น หรือว่าบางท่านก็เวลาเจอปัญหาก็อาจจะมีคู่ครองมาคอยช่วยเหลือ บางครั้งคู่ครองท่านมีปัญหาท่านนั่นแหละที่จะเป็นคนคอยช่วยเหลือคู่ครองของท่าน หรือว่าคู่ค้าหุ้นส่วนเวลาที่เกิดปัญหาต่อกันก็มักจะช่วยเหลือส่งเสริมอย่างดีซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพระศุกร์ตั้งรับอยู่ในภพเรือนนี้ ดาวพระศุกร์เข้าได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะ ต้องบอกว่าในพื้นดวงชะตาเดิม ก็ค่อนข้างดีในเรื่องของการมีคู่ร่ำรวย การมีคู่ที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว การได้แต่งงานแล้วประสบความสำเร็จ หรือว่าการแต่งงานแล้วมีเงินมีทอง เพราะเขามาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสตามพื้นดวงชะตาเดิมมักจะเป็นแบบนั้นค่ะ คือแต่งงานแล้วรวย ทำสัญญาคู่ค้าคู่หุ้นส่วนแล้วดวงชะตาเปลี่ยนร่ำรวยเป็นเศรษฐีแบบนี้นะคะ แต่เมื่อราหูเขายกมา เขากุมร่วมกันนะคะ เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ลุ่มหลง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำนิติกรรมพันธสัญญา คู่ค้าคู่หุ้นส่วน หรือทำกับคู่ครองคนรักที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเยอะมากไป หรือว่าการทำงานไปอยู่ๆแล้ว มีปัญหาของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนของท่าน หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของปัญหาสุขภาพของหุ้นส่วนของท่านอยู่ๆก็จะต้องเป็นอุปสรรคในเรื่องของการทำงานเหล่านี้จะต้องเข้ารักษาตัวลักษณะต่างๆ เหล่านี้เป็นเรื่องของการเสียเงินเสียทอง แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของความใจถึงความใจใหญ่กับการที่จะลงทุนทำการค้ากันด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำอะไรแบบมีหุ้นกันค่ะ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวพระเสาร์อยู่ในราศีมีนนะคะ ดาวพระเสาร์เขาไม่ได้ตำแหน่งอะไร เสาร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะในพื้นดวงชะตาเดิม ปุตตะปัตตนิหมายถึงมักมีการลงทุนใหม่ เจ้าชะตามักมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ หรือว่าชอบกับการลงทุนอะไรแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วน ชอบกับการทำอะไรร่วมกับคนอื่นค่ะ หรือบางคนก็มีเกณฑ์ว่าจะมีคู่ที่เป็นเด็กกว่าเข้ามาต่างๆเหล่านี้นะคะ ทีนี้พอราหูเขายกมาเจอดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เป็นดาวคู่พ่อค้า เป็นดาวที่จะสามารถทำให้ท่านพบเจอช่องทางแบบการทำร่วมกัน เรียกว่าอาจจะเป็นช่องทางของการค้า การทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ การทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรการแบ่งสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาบ้านรถยนต์ที่ดินต่างๆเหล่านี้มักประสบความสำเร็จค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาก็ยังคงเกิดความเครียดแน่นอนเพราะว่าราหูเล็งลักพินทุบาทราหูเป็นเจ้าเรือนอริก็จะเป็นปัญหาที่จะทำให้ท่านทั้งสองคนช่วยเหลือร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีมีเกณฑ์ได้พบเจอหุ้นส่วนที่เป็นเด็กมีเกณฑ์ได้พบเจอหุ้นส่วนที่ลักษณะอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกโตเกินตัวเหล่านี้นะคะเพราะว่าดาวพระเสาร์เป็นลักษณะของดาวที่ค่อนข้างอายุเยอะหรือว่าให้คุณตอนที่อายุเยอะแล้วแบบนี้นะคะพอเขามาเจอกันเขาจะมีช่องทางทางด้านการเงินที่ดีนั่นเองค่ะร่วมกันปรึกษาร่วมกันคิดร่วมกันทำจนประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ ทีนี้ท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวราหูตั้งรับดาวราหูก็ต้องบอกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อยกมาแล้วโดนราหูทับอีกปัญหามาเรื่องคู่เต็มๆนะคะปัญหาจะมาในลักษณะของการจะต้องระมัดระวังการเจ็บป่วยของคู่คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่ครองคนรักนะคะหรือว่ามีคู่แล้วมีปัญหาพบเจอคู่แล้วคู่อาจจะป่วยคู่อาจจะเป็นโรคอะไรเป็นโรคประจำตัวที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนแล้วอยู่ๆ อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวท่านจะต้องมารับรู้เรื่องของคู่ปัญหาของคู่ลักษณะต่างๆเหล่านี้เมื่อราหูยกมาทับด้วยแล้วเล็งไปที่บ้านดาวพุธระวังเรื่องของพันธสัญญาต่างๆระวังเรื่องของนิติกรรมสัญญาต่างๆในพื้นดวงชะตาเดิมด้วยนะคะแล้วก็ในขณะที่มีดาวจรมาทับด้วยก็จะดับเบิลเป็น2เท่าค่ะต้องระวังยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับท่านใดมีตำแหน่งดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนนี้ต้องบอกว่าดาวพระเกตกุม อยู่ในภพเรือนปัตตนิแล้วเล็งลัคนาของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณต่อตัวท่านนะคะก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันที่มีดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนนี้เมื่อเขายกมาร่วมกับดาวพระราหูก็เกิดเป็นราหูทรงยศนั่นเองค่ะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาทดสอบเสมอกระตุ้นในเรื่องของคู่ครองคนรักคู่ค้าหุ้นส่วนการทำการงานใดๆมักมีปัญหาหรือว่าเป็นคนที่มักมีการเริ่มต้นอริในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นการตั้งต้นต่างๆอาจมีเกณฑ์ของการโยกย้ายบ้านโยกย้ายถิ่นที่อยู่แล้วดีนะคะโยกย้ายแล้วเกิดในเรื่องของปาฏิหาริย์เกิดในเรื่องของไอเดียความคิดบรรเจิดหรือย้ายที่ย้ายถิ่นแล้วได้พบเจอกับเรื่องของการลงทุนร่วมพบเจอกับคู่ครองคนรักแล้วร่วมกันช่วยเหลือกันในเรื่องของการสร้างงานการสร้างรายได้จนประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านใดที่มีดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนมรณะต้องบอกว่ามฤตยูเป็นดาวที่ทำลายล้างเป็นดาวที่ผันผวนแปรปรวนหุนหันพลันแล่นรุนแรงแต่เวลาที่ให้คุณก็จะให้คุณในด้านดีด้วยเช่นกันนะคะแต่ในที่นี้ต้องบอกว่าเมื่อเขาย้ายมาเจอกันนะคะสำหรับดาวราหูและดาวมฤตยูเขาก็ต้องเจอกับปัญหาเครียดนะคะแล้วก็เครียดค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะเจอกับอุปสรรคปัญหาเข้ามาทดสอบเสมอนะคะระวังเรื่องของพันธสัญญาเอกสารต่างๆระวังการถูกหลอกถูกโกงในจุดที่มีมฤตยูอยู่ในภพเรือนนี้นะคะและท่านก็ในพื้นดวงชะตาเดิมมีเกณฑ์ที่จะแปรปรวนในเรื่องของคู่อยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรแบบมีหุ้นส่วน อาจจะเป็นลักษณะว่าเวลาท่านทำการค้าหุ้นส่วนอะไรแล้วจบจากคนเก่าคนใหม่ก็ได้มาพบเจอหรือว่ามีหุ้นส่วนคนนี้หุ้นส่วนคนนี้ออกไปหุ้นส่วนคนใหม่เข้ามาหรือว่าอยู่ๆก็มีการร่วมทุนกันหลายๆทุนหรือลงทุนที่นึงแล้วไปเจอที่ที่2 3 4แล้วท่านก็ลงทั้งหมดลักษณะแบบนี้นะคะเวลาที่มฤตยูให้คุณก็ค่อนข้างให้คุณเยอะแต่เมื่อราหูเขายกมาเจอกันก็ต้องระมัดระวังในจุดที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ในธุรกิจของการค้าแบบมีหุ้นส่วนปัญหาที่หุ้นส่วนสร้างทิ้งเอาไว้ให้ต่างๆเหล่านี้ต้องระมัดระวังกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกันที่มีดาวราหูและดาวมฤตยูมาเจอกันในภพเรือนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า ดาวราหูมีทั้งให้คุณแล้วก็ให้โทษแต่สิ่งที่แน่นอนสำหรับชาวราศีกันเครียดแน่นอนค่ะดาวอริเล็งลัคนาแล้วเป็นราหูด้วยพินทุบาทในลักษณะของความลุ่มหลงมัวเมา ดาวราหูเป็นดาวที่ทายในเรื่องของการที่จะหลงเพ้อฝันหรือว่าการที่จะทำอะไรแบบไม่คิดทำอะไรตามอำเภอใจเพราะนั้นอย่าเอาแต่ใจตัวเองในช่วง1ปีครึ่งนี้นะคะพยายามใช้หลักของความเป็นจริงอย่าทำอะไรในด้านของความลุ่มหลงความมัวเมาหรือว่าทำอะไรในลักษณะของการไม่ฟังใครเลยนะคะลองรับฟังคนอื่นดูบ้างรับฟังคนที่เขามาบอกคนที่เขามีองค์ความรู้คนที่เขาสามารถแนะนำหรือช่วยเหลือท่านได้นะคะบางครั้งท่านอาจจะเห็นช่องทางที่ดีบางครั้งอาจจะลดความเครียดไปได้และเมื่อความเครียดไม่สามารถลดได้ต้องวางลงค่ะเพราะว่าดาวหลายๆดวงบ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีกันจะพบเจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาชีวิตอย่างมากจะพบเจอกับความเครียดท่านใดที่อยู่นิ่งอยู่กับที่ไม่แอคทีฟตัวเองเลยหรือว่าคิดว่าดวงดาวในดวงชะตาของฉันไม่ดีอยู่แล้วก็อยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรก็ไม่เกิดอะไรเลยนะคะแบบนี้ แต่ถ้าท่านคิดว่าเมื่อดวงชะตาดวงนี้อ่อนสมมุติว่าดาวพระพุธของท่านอ่อนได้ตำแหน่งประได้ตำแหน่งนิดดาวพฤหัสของท่านก็ยังดีอยู่สมมุติในพื้นดวงชะตาเดิมก็มาผลักดันคุณสมบัติของดาวพฤหัสของท่านพฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนิก็โฟกัสไปในจุดของครอบครัวในจุดของคู่นะคะจะเกิดสิ่งดีๆมาบังเกิดชดเชยในสิ่งที่อาจจะต้องสูญเสียไปนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมกันด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นค่าครูให้กับช่องของดิฉันด้วยนะคะ ดิฉันจัดทำผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์ สามารถที่จะติดตามคลิปล่วงหน้าได้ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคลิปพิเศษต่างๆนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ